สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจากเพจ Forex Trade Review สนับสนุนโดยโบรกเกอร์ IUX โบรกเกอร์ที่เทรดเดอร์ชาวไทยและเทรดเดอร์ทั่วโลกไว้วางใจนะครับ เช้าวันนี้นะครับวันศุกร์ที่ 17 มกราคมนะครับเรามาอัปเดตพฤติกรรมนะครับโครงสร้างราคานะครับก็เทรดมา 4 วันนะครับเข้าวันที่ 5 แล้วนะครับสัปดาห์นี้นะครับโครงสร้างรายสัปดาห์เนี่ยนะครับดู 2 แท่งปัจจุบันนะครับก็คือแท่งที่แล้วนะครับแท่งสัปดาห์ที่แล้วกับแท่งสัปดาห์นี้นะครับโครงสร้างปัจจุบันเราจะเห็นเลยว่ามันเป็นการ break and retest นะครับราคาเนี่ยมีการ breakout ขึ้นมาสัปดาห์ที่แล้วนะครับสัปดาห์นี้ลงมา test แล้วก็กำลังยืดขึ้นต่อนะครับก็ตอนนี้นะครับเขายังติดบริเวณโครงสร้างแนวต้านเดิมอยู่นะครับแถวแถวช่วงประมาณ 2722 นะครับ 2722 ก็ประมาณนี้นะครับก็ราคาเนี่ยทดสอบอยู่นะครับยังไม่ผ่านแต่ว่ามีโอกาสนะครับต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะ break out ขึ้นนะครับเพราะว่าด้วยโมเมนตัมปัจจุบันนะครับโครงสร้างราคาเนี่ยมันก็ เคลื่อนตัวมาค่อนข้างดีนะครับราคาเนี่ยดีดขึ้นมาจากบริเวณ weekly middle band นะครับเส้นสีดำนะครับปัจจุบันอยู่ 2652 ก็ลง test นะครับแล้วก็ดีดขึ้นนะครับโครงสร้างถัดไปนะครับที่ ถ้าเบรกช่วง 2722 นะครับคาดการจะเห็นแบบนี้นะครับที่ผม บอกไว้นะครับโครงสร้างเนี่ยน่าจะเป็น คล้ายๆขนาดนี้นะครับก็คือการกลับตัวลงนะครับในระยะกลางนะครับหรือว่าเกิดการ retracement กลับลงในแบบลึกๆนะครับซึ่งต้องติดตามนะครับ target รอบนี้นะครับเรามองว่ามีโอกาสขึ้นไป test previous high 2790 หรือว่าประมาณ 2,800 หรือว่า 2,810 โดยประมาณนะครับโดย question หรือว่าคำถาม หรือว่าสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นก่อนนะครับก็คือเบรกแนวต้านประมาณ 2720 ขึ้นไปนะครับในกรอบเวลารายวันนะครับกรอบเวลารายวันเนี่ยเราดิวดาวนะครับเมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับก็คือเคลื่อนที่ต่อนะครับตอนนี้เราจะเห็นว่าสิ่งที่เขาทำนะครับหรือว่าพยายามทำอยู่ณตอนนี้ในโครงสร้างของกรอบรายวันก็คือขึ้น test นะครับเคาะประตูตรงนี้นะครับ3นะครับ4นะครับ4ครั้งแล้วนะครับแถวๆนี้นะครับประมาณ 2720 ถึง 2722 ราคาขึ้น test แต่ว่ายังไม่ผ่านนะครับแนวรับกรอบรายวันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ2650 นะครับแล้วก็เส้น EMA ก็ ราคาเคลื่อนตัวเหนือตัว Fast Moving Average นะครับ upper band ของเขานะครับหรือว่ากรอบแนวต้านณตอนนี้นะครับของกรอบรายวันก็ อยู่สูงขึ้นไปนะปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 2737 โดยประมาณนะครับในลักษณะนี้นะครับในโครงสร้างเนี่ยนะครับถ้าเราดูก็ราคายังไม่ถึงโซน overbought ของตัวกรอบเวลารายวันนะครับก็มีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็ประมาทไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าถ้าโซนนี้นะครับหรือว่า selling zone นี้ไม่ดีนะครับ2722เนี่ยในอดีตนะครับมันคงไม่สามารถที่จะกดดันราคาลงนะครับได้ถึง 3-4 ครั้งนะครับอันนี้ก็คือครั้งที่1เนาะอันนี้คือครั้งที่2นะครับอันนี้คือครั้งที่3นะครับอันนี้นะครับกำลังจะขึ้นมาทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดิวดาวไปนะครับ ดูในกรอบเวลา 4 ชั่วโมงนะครับ กรอบเวลา 4 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ เมื่อวานนะเราไลฟ์กันนะครับ ก็ราคาเนี่ยบอกว่ามันมีโครงสร้างแนวต้านอยู่ประมาณ 2705 นะที่เป็นเส้นปะเส้นสีแดงตรงนี้นะครับ เป็นกรอบสามเหลี่ยมนะครับ ถ้าใครจะ short รอให้มันหลุดสามเหลี่ยมสีน้ำเงินนะครับ หรือว่าสีฟ้าตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นการ break and retest ลงมานะครับ ถ้าใครจะ long นะครับ อาจจะต้องรอนะครับให้มันเบรกแนวทะลุประมาณสัก 2722 ขึ้นไปก่อนนะเพราะว่าราคาเนี่ยมันชนแนวต้านอยู่นะครับ ในระยะสั้นมันอาจจะเกิดการเคลื่อนที่แบบนี้นะครับ ก็คือ break out แล้วนะครับ ขึ้นมา test 2720 นะครับ เรียกว่าโซนนะครับ 2720 นะครับ ย่อลงมาอาจจะมา test แนวกรอบเส้นปะเส้นเดิมนะครับ ในระดับประมาณสัก 2705 บวกนะครับ ก็คือ 2706 2707 แล้วก็ขึ้นมา test ตรงนี้อีกทีนะครับ มีโอกาสนะครับขยายหรือว่า extend ทะลุตัวแนวต้าน 2722 เช่นเดียวกันนะครับ ทะลุแนวแรกน่าจะไปที่ได้ถึงไหนก็ประมาณ 2733 นะครับ ก็จะเป็นตัว upper band นะครับของกรอบ 4H นะครับ โครงสร้างวันนี้น่าจะ มีโอกาสที่จะเกิดในขณะนี้นะครับ ก็อาจจะย่อมานะครับ ชนเส้นประนะครับ กรอบแนวต้านเดิมกรอบสามเหลี่ยม แล้วก็ยืดไปนะครับ ทีนี้เราต้องลุ้นนิดนึงนะครับ ให้มันสามารถเบรกแนว 2722 ได้นะครับ วันจันทร์นะครับ น่าจะเป็นวันหยุดของอเมริกาด้วยเช่นกันนะ ผมไม่แน่ใจเป็น วันชาติหรืออะไรนี่แหละนะครับ แต่ว่าถ้าอีเวนต์ทางการเมืองก็คือโดนัลด์ทรัมป์นะครับ รับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอย่างเป็นทางการนะครับพอทีนี้ถ้ามันเป็นวันหยุดสหรัฐอเมริกานะครับ มันก็จะทำให้การเคลื่อนไหวของราคานะครับ หรือว่าสินทรัพย์ตราสารทางด้านการเงิน forex นะครับ อะไรที่เกี่ยวข้องกับค่าเงิน US ดอลลาร์เนี่ยอาจจะไม่ค่อย move มากมายนักนะครับ แต่ว่ามันก็ mix นะครับ หรือว่าผสมกับ การรับตำแหน่งนะ ซึ่งมันน่าจะเกิดแรงกระเพื่อมต่อ US ดอลลาร์ก็คืออาจจะทำให้ US ดอลลาร์แข็งค่าขึ้น แล้วก็ตัวทองคำเนี่ยน่าจะมีการปรับตัวลดลงนะครับ แต่ว่าโดยรวมนะในโครงสร้างของเขานะครับเขายังเป็นแบบนี้อยู่นะ ก็คือเป็น ascending triangle นะครับ ราคาเนี่ยมีการยก low สูงขึ้นโดยตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้นะครับมันอาจจะ แบบนี้ก็ได้นะครับ เราค่อยติดตามดูนะครับ ค่อยๆ แกะไปทีละเปราะนะครับ ตอนนี้นะครับการหลุดตรงนี้เนี่ยไม่เกิดแล้วนะครับ แล้วก็แนวรับ 4H อยู่ค่อนข้างลึกนะครับ อยู่ประมาณ 2687 เลยนะครับ เราอาจจะต้องมาพิจารณานะครับ โครงสร้างเทคนิคนะครับ โครงสร้างเทคนิคก็คือแนวตรงนี้นะครับ เส้นปะซึ่งมันจะลาดสูงขึ้นนะครับ ผมขออนุญาตนะครับทำให้เป็น แนว support มันก็ ทำมันออกสีเขียวๆนิดนึงแล้วกันนะครับ มีตัวนี้มีโอกาสพยุงราคาแล้วก็พามันนะครับ ทะลุแนว 2722 ได้นะครับ ทีนี้สมมตินะครับทะลุ 2722 เนี่ย มันจะไปได้ประมาณไหนก่อนนะครับ ในระยะแรกเนี่ยก็คงขึ้นมาถึงโซนนี้นะครับ โซนนี้ก็จะเป็นประมาณ 2742 นะครับ เป็น supply zone หนึ่งซึ่ง ราคาเนี่ยมีการ drop ลงมานะครับ เมื่อช่วงของ วันที่ 6 พฤศจิกายนนะครับ ปีที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็น target แรกนะครับของกรอบ 4H ราคาน่าจะขึ้นถึงไปได้นะครับ ถ้าเบรก2722 นะครับ ดูกรอบเวลา 1 ชั่วโมงอีกนิดหนึ่งนะครับกรอบเวลา 1 ชั่วโมงนะครับ ก็เราจะเห็นโครงสร้างการ break out นะครับ เมื่อวานเราไลฟ์ประมาณบ่าย 3นะครับ เราอยู่แถวๆนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ราคาก็ขึ้นชนตรงนี้นะครับ โซนที่เป็น ให้เราพิจารณานะครับ ว่ามันจะอยู่ในกรอบไหมนะครับ ซึ่ง พฤติกรรมราคาเฉลยนะเขาทะลุประมาณ 2705 ไปนะครับ แล้วนะครับก็คือตามเส้นสีน้ำเงิน ตอนนี้ก็โครงสร้างมันน่าจะประมาณนี้นะครับ ย่อมานะครับ แล้วก็มีโอกาสยืดไปเรามีเส้น speed line เส้นประตัวนี้เป็นตัวพยุงเทรนนะครับ ไม่หลุดก็พิจารณา buy กันได้ต่อไปนะครับ โอเคนะครับ เราอย่าลืมนะครับบริหารความเสี่ยงให้ดีนะครับ แล้วก็ใช้ความเสี่ยงอย่างเหมาะสมนะครับ ไม่overtrade นะครับ แล้วก็อาจจะต้องบริหาร position ด้วยนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับก็เป็นวันศุกร์แล้วนะครับ วันจันทร์อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ รวมกับเป็นวันหยุดของสหรัฐอเมริกานะครับ มีอีเวนต์ ทางการเมืองที่สำคัญด้วยนะครับ สำหรับท่านที่เทรด Forex การเทรดทองคำ CFD นะครับสามารถนะครับ ศึกษาข้อมูล Broker IX นะครับ โดยการคลิกที่ลิงก์ที่อยู่ในแคปชั่นของคลิปวิเคราะห์ราคาทองคำนี้นะครับ เทรดกับ IUX นะครับสัมผัสประสบการณ์การเทรดที่เหนือกว่า ข้อเสนอที่ดีกว่านะครับ เทรดทองคำ spread เริ่มต้น 0.4 ในบัญชีประเภท long นะครับเทรดคู่เงิน spread เริ่มต้น 0.0 ในบัญชีประเภท long เช่นเดียวกันนะครับ ใช้ leverage ได้ถึง 1.3 พัน spread ดีนะครับ แล้วก็มีบัญชีหลากหลายนะครับ Standard นะครับ Standard Plus นะครับ บัญชี long บัญชี Pro นะครับ สามารถเปรียบเทียบประเภทบัญชีกันได้เลยนะครับ ถ้าท่านสนใจนะครับ สมมุติว่าใช้บัญชี long นะครับ มันก็จะมีเงินฝากขั้นต่ำ500 เหรียญนะครับ ถอนขั้นต่ำ3เหรียญนะครับ spread เริ่มต้น0นะครับ ก็คือไม่มี spread เลยนะครับ เทรด EU อย่างเงี้ยครับ GU อย่างเงี้ย คอมมิชชั่น 6 ดอลลาร์ต่อล็อตนะครับเลเวลเลใช้ได้ถึง 1 ต่อ 3,000 นะครับ เราได้ข้อดีเรื่องของ spread ต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องคอมมิชชั่นเล็กๆน้อยๆนะครับ มันก็จะอาจจะมีบ้างนะครับ เพราะว่าโบรกเกอร์นะครับก็เป็นลักษณะของธุรกิจธุรกิจหนึ่งนะครับ ผมใช้บัญชีประเภท long นะครับ ก็ส่งคำสั่งซื้อรวดเร็วนะครับ ผมเทรดจากแพลตฟอร์ม MetaTrader 5 บนเดสก์ท็อปนะครับ ก็เราจะเห็นเลยนะครับ spread ตอนนี้นะครับ ทองคำนะครับ เราดูในกรอบเวลาราย 1 นาทีนะครับ แคบมากๆนะครับ เพียง 4 เพียงเท่านั้นนะครับ bid กับ ask นะครับ ยังไงนะครับ ลองไปพิจารณากันดูนะครับ แล้วกลับพบใหม่กับการวิเคราะห์ราคาทองคำจากเพจ Forex Trade Review ในครั้งถัดไป ขอให้โชคดีมีกำไรในการเทรด สวัสดีครับ